หลังจากที่ดูคลิปผ่านไปนะคะ อาทิตย์หนึ่งที่ได้มา10,000 เหรียญ 238,000 เฉพาะกำไร เราอยากสำเร็จ เราก็ต้องอยู่ใกล้ๆกับคนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อก่อนอ่ะ เคยเปิดบริษัททำธุรกิจส่งออกข้าวสารกับน้ำตาล แล้วเหตุผลที่เลิกทำก็เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนาะก็เลิกทำแล้วก็มาทำสมุนไพรตามกระแสให้กับโรงงาน มันมีแบบว่าพอเราทำแรกๆก็ดีใช่ไหม พอมาเป็นสินค้ากระแสคนทำเยอะๆ ก็คือของสินค้าที่อยู่ในสต็อกอะเป็นล้านๆต้นอะก็ขายไม่ออก แล้วคราวนี้พี่ก็ไปลงทุน มันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกอะนะ ซึ่งตอนนั้นพี่ก็ไม่มีความรู้ตรงนี้ ก็คือฝากเขาไปเปิดล้านหนึ่ง500,000 700,000เงี้ย แล้วสรุปแล้วก็ไม่เป็นไปตามสัญญา พูดง่ายๆก็ถูกโกงแหละ แล้วครั้งสุดท้ายเพื่อนผู้หญิงคนนึงมาบอกว่าพี่เอาเงินมาลงทุนกับหนูไหม2 ล้าน ใช้เวลาประมาณสัก2 เดือนน่ะ เดี๋ยวหนูเอามาคืน5 ล้าน ลูกชายก็พูดขึ้นมาว่าแม่ถ้าแม่จะไปลงทุนแบบนั้นน่ะมันซ้ำซากเพราะว่าแม่เอาไปลงทุนแม่ก็ไม่เคยได้คืน เสียเงินไปฟรีๆเท่าไหร่แล้ว เอามาทำเงินเองดีกว่าไหม
อืม
ลองมาเปิดใจเทรดดู ลองไปเรียนรู้ ลองไปศึกษาดู ก็เลยศึกษาอย่างจริงจัง เพราะว่ามีอยู่คำพูดหนึ่งที่บอกว่าเราก็ลองเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จดูสิ เผื่อเราจะสำเร็จตามเขา พอเริ่มเรียนก็คือแบบเริ่มจริงๆจังๆเลย คือแบบไม่หลับไม่นอนเลย เพราะว่าพี่เป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วพี่จะจริงจังมาก Forex เป็นยังไง เปิดพอร์ตยังไง buy sell คืออะไร ก็คือแบบพอเรียนรู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ลงทุนขั้นต้นเลย100 เหรียญ ไม่กี่วันค่ะ
อืม
เรียบร้อย ไปเรียนกับหลายสถาบันค่ะ พอเรียนไปแล้วปุ๊บ ใช่ มันยากมาก คือในความที่แบบเราเรียนใหม่ๆใช่ไหม เราก็ไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจภาษาเขา แต่ก็รู้ว่าเขาเทรดยังไงอะไรเงี้ย
เอา
แต่รู้สึกว่าตัวเองเทรดแล้วไม่ประสบความสำเร็จ แล้วคราวนี้เมื่อปลายปีที่ผ่านมา เข้าเรียนจริงๆอ่ะแค่คลาสเดียว ก็คือตั้งแต่เรียนของอาจารย์วุฒิมา ก็คือของโค้ชเป็นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วมาเรียนของอาจารย์วุฒินี่ก็คือแบบกำไรมาตลอด แล้วก็มาได้ skill M1 เทคนิคเนี้ยเป็นอะไรที่แบบทำแล้วดีมาก มันเป็นเทคนิคต้นชั่วโมงของอาจารย์วุฒิสำหรับตัวพี่เองนะ คือพี่มีเวลาอยู่หน้าจอ ถ้าเกิดว่ามาแบบนี้เมื่อไหร่พี่ก็ได้กำไรเมื่อนั้น แล้วคราวนี้ช่วงเสาร์อาทิตย์อ่ะพี่จะทบทวนคลิปละ2รอบ พี่จะดูคลิปวนมาวนไปวนมาวนไป ทั้งหมด3คลิปเนี่ยคลิปละ2รอบ แล้ววันอาทิตย์พี่ก็จะเรียนของอาจารย์วุฒิทำเหมือนกันค่ะ ดูคลิปดูไปจดไป เพราะว่าจดเนี่ยมันจะทำให้เราจำเราก็รู้นะว่าจดแต่เรื่องเดิมๆสิ่งที่เราแบบอาจารย์พูดแล้ว แต่เราก็มาจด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 ทุกรอบที่เราเรียน หลังจากที่ดูคลิปผ่านไปนะคะ สัปดาห์ต่อมาพันเหรียญจริงๆค่ะ ถามโค้ชได้เลย ดูใน report ที่พี่ส่งไปนะคะพี่ฝากครั้งแรก100 เหรียญเหตุผลที่ฝาก100 เหรียญเพราะว่าพี่จะดูว่ามันเข้าไหมพี่ฝากถูกไหมแล้วพอเงินเข้าปุ๊บพี่ก็บอกโค้ชเงินเข้าแล้วนะเดี๋ยวพี่จะฝากเพิ่มอีก900ก็เลยมีการฝาก2ยอดแล้วใน
อ๋อ
report ก็จะมีสุดท้ายก็จะมีถอนเนี่ย 1,000 วันพฤหัสกับ 1,000 วันศุกร์แล้วในพอร์ตก็ยังมีอีก 1,181 เหรียญไม่ได้ได้แค่ 2,000 นะ 2,181 เหรียญ 218% ค่ะจันทร์อังคารพุธวันจันทร์น่ะวันจันทร์ที่เอาเงินเข้าพอร์ตตอนบ่ายแล้วด้วยนะคะไม่ได้ตอนเช้า อาทิตย์หนึ่งที่ได้มา10,000 เหรียญ
แน่นอนแต่นี่ยังเรียน
คูณ 3 30คูณ34เหมือนกัน34คูณ7,000 238,000เฉพาะกำไรตอนนั้นอะมีโค้ชวุฒิเป็นไอดอลเลยโค้ชวุฒิทำได้แล้วโค้ชวุฒิก็มาสอนเราก็คืออย่างที่บอกตอนแรกไงคะ เราอยากสำเร็จเราก็ต้องอยู่ใกล้ๆกับคนที่ประสบความสำเร็จ ในเมื่อคนที่สอนเราอ่ะเขาสำเร็จอ่ะเขาก็ต้องมาสอนสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จให้กับเราเราก็ต้องทำได้เหมือนเขาอยู่ที่ว่าเราจะใส่ใจมากน้อยแค่ไหนเราอ่ะมีเป้าหมายว่าอาชีพเทรดเดอร์นี่แหละอาชีพที่เราควรจะหยุดที่อาชีพนี้เราไม่ควรไปลำบากกับอาชีพที่เราเคยทำมาแล้วคือทำให้เราท้อแต่เราไม่คิดจะเลิกเนี่ยพี่เทรดพี่เข้ามาอยู่ STS อ่ะดีที่สุดแล้วค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเทรดแล้วค่ะจากที่เรียนมาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่นี่คือที่สุดท้ายที่พี่จะเรียนรู้แล้วก็อยู่กับที่นี่ตลอดไปคนที่อยู่ในนี้ไม่ต้องคิดที่จะไปเรียนที่อื่นแล้วค่ะ ถ้าคุณยังรู้ภาษาเทพไม่พอเพราะว่าอาจารย์วุฒิโค้ชยักษ์โค้ชวิวิวเนี่ยคือสอนภาษานักเทรดที่เข้าใจง่ายสอนแล้วทำกำไรได้แล้วก็ได้เงินจริงและอย่างบางคนบอกว่ายังติดลบอยู่เลยยังไม่ได้กำไรเลยคือเราเรียนหลักสูตรเดียวกันพี่ฝนก็เรียนจากหลักสูตรนี้แหละที่คุณยังติดลบ 80% ที่คุณยังเทรดไม่ได้กำไรเป็นเพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจว่าการเทรดเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างอะไรคุมอะไร confirm กดตรงไหนจังหวะกดตรงไหนถึงจะคมจังหวะทำกำไรตรงไหนถึงจะได้ถ้ายังไม่เข้าใจอ่ะกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะแล้วคุณจะเข้าใจ
ดูคลิปไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอปัญหาเหมือนพี่น้ำฝนนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลักสูตรเนี้ยจะช่วยคุณได้มากๆเลย นั่นก็คือ Class Project นั่นเอง เพราะว่าหลักสูตรนี้นะครับ เราเรียนรู้ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลย สามารถนำไปทำกำไรได้จริง ถ้าเกิดคุณสนใจสำหรับ Class Project ทักที่ inbox ของเพจได้เลยนะครับ และเดี๋ยวยังไงพบกันที่ Class Project สวัสดีครับ